นี้นะครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่วง 5 นาทีมีคำตอบ ประเด็นวันนี้มาพบกับพระราชกฤษฎีกานะครับว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับเป็นกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 ล่าสุดปี 2562 วันนี้จะมาดูประเด็นนะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่และจำเป็นต้องรู้ในส่วนที่กฎหมายแก้ไขนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับใช้สอบหลายสนามสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นสอบกพ.สอบท้องถิ่น นะครับหรือว่าสอบครูผู้ช่วยในวิชาความรู้ลักษณะและการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับซึ่งเป็นเนื้อหาใหม่เนี่ยก็ต้องสอบแม้กระทั่งตำรวจเนี่ยก็ต้องสอบในส่วนที่เป็นพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะครับเราไปดูเนื้อหากันเลยนะครับกับกฎหมายที่ใช้สอบหลายสนามสอบนะครับมาดูประเด็นที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับไปดูกันเลยครับ สำหรับประเด็นที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับมีสาระสำคัญ3สิ่งนะครับที่เราจะต้องรู้ประเด็นแรกเนี่ยเป็นแผนปฏิบัติราชการแบบใหม่ประเด็นที่2เนี่ยก็คือการเชื่อมโยงผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางนะครับประเด็นที่3ก็คือการปรับปรุงโครงสร้างส่วนราชการนะครับไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับแต่ละประเด็น ประเด็นที่1นะครับแผนปฏิบัติราชการแบบใหม่นะครับแผนปฏิบัติราชการนะครับมีการจัดทำแผนปฏิบัติราชการแบบใหม่นะครับคือระยะเดิมเนี่ยเป็นแผนปฏิบัติราชการแบบ4ปีต่อมาเนี่ยมีการแก้ไขให้จัดทำแผนปฏิบัติราชการนะครับในระยะใหม่เป็นรูปแบบ5ปีนะครับ ต่อมานะครับแผนปฏิบัติราชการเนี่ยการจะทำแผนปฏิบัติราชการต้องสอดคล้องกับสิ่งต่างๆดังต่อไปนี้นะครับตามชาร์ตเลยก็คือสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนการปฏิรูปประเทศ นโยบายของคณะรัฐมนตรีแล้วก็แผนอื่นๆนะครับจะต้องทำให้สอดคล้องกับสิ่งดังต่อไปนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยแผนปฏิบัติราชการนะครับในวาระเริ่มแรกเนี่ยการจัดทำแผนปฏิบัติราชการนะครับให้จัดทำเป็นแบบแผน3ปีโดยมีห้วงระยะเวลาตั้งแต่พ.ศ. 2563 ถึงพ.ศ. 2565 ตรงนี้เน้นนะครับ3ปีแรกนะครับในระยะแรกต้องทำเป็นแบบ3ปีนะครับคือ63ถึง65นะครับอันนี้คือแผนระยะแรกนะครับ ต่อมาเนี่ยประเด็นที่2ที่สำคัญนะครับก็คือการเชื่อมโยงผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางนะครับสำหรับการเชื่อมโยงแพลตฟอร์มนี้นะครับก็คือจะเป็นการให้บริการประชาชนนะครับแล้วก็การติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการโดยจะต้องกระทำโดยใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลกลางนะครับซึ่งจะมีสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนนะครับเป็นผู้กำหนดขึ้นมานะครับ ในส่วนของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับตัวนี้เป็นองค์การมหาชนนะครับ คือสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเนี่ย เขาจะจัดให้มีแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางนะครับเพื่อให้ส่วนราชการใช้ในการบริการประชาชนและการติดต่อประสานงานระหว่างกันนะครับซึ่งในการจัดทำนะครับจะต้องจัดทำนะครับให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา 90 วันนะครับนับตั้งแต่วันที่พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้มีผลใช้บังคับนะครับก็คือพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 2 นั่นเองนะครับ จะต้องทำให้เสร็จตามเวลานะครับแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อมีการกำหนดระยะเวลาแล้วให้ 90 วันทีนี้ถ้ากรณีไม่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จได้เนี่ยจะต้องทำยังไงเราไปดูกันเลยนะครับกรณีไม่สามารถดำเนินการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลกลางได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ จะต้องให้หัวหน้าส่วนราชการนะครับเสนอกพร.เพื่อพิจารณาขยายระยะเวลาดังกล่าวออกไปได้นะครับตัวนี้ต้องเสนอกพร.เพื่อทำการพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่ 3 ก็คือการปรับปรุงโครงสร้างส่วนราชการนะครับให้ส่วนราชการเนี่ยจัดให้มีการทบทวนภารกิจของตนนะครับว่าภารกิจใดมีความจำเป็นหรือสมควรที่จะยกเลิกปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงโดยจะต้องคำนึงถึงยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทแผนการปฏิรูปประเทศแผนพัฒนาเศรษฐกิจ และนโยบายของคณะรัฐมนตรีและก็อื่นๆนะครับประกอบด้วยนะครับในการทบทวนภารกิจการปรับปรุงโครงสร้างส่วนราชการนะครับในกรณีที่มีการยุบมีการเลิกมีการโอน หรือว่ารวมส่วนราชการใดนะครับจะเป็นทั้งหมดหรือแต่บางส่วนนะครับเขาบอกว่าห้ามมิให้จัดตั้งส่วนราชการนะครับที่มีภารกิจหรืออำนาจหน้าที่ที่มีลักษณะเดียวกันหรือคล้ายคลึงกันกับส่วนราชการที่ได้ยุบได้เลิกได้โอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับห้ามตั้งขึ้นมาอีกนะครับ การปรับปรุงโครงสร้างส่วนราชการนะครับ เมื่อมีการยุบเลิกไปแล้วห้ามตั้งขึ้นมาใหม่เว้นแต่จะมีเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับเหตุผลจำเป็นเพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐหรือเศรษฐกิจของประเทศหรือรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนและจะต้องได้รับความเห็นชอบจากกพร.อีกต่างหากนะครับผม สำหรับประเด็นนะครับที่สำคัญก็มีเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ